t h a n เชิญมามายุ่งอะไรชุกเกินชุกเกินยดีนะอ้ยดีนะผมตัวแทนภาคใต้แต่คนอื่นท่านที่เข้เกตมาที่บริการมาถกงเราเด็นภาคใต้ผมในนามทีอาสาทั้ง نعمل <تسعجزنا> من اجل الهدف التعامل به جميعا من اجل اهداف السلام الدائم والشامل والعادل الذي يدوم ان شاء الله في الجنوب ونحن نشعر بالشكر لسياده رئيس السباك ونقدر نور الشباب تماما وهذا هو امل المستقبل เรื่องการพัฒนาในพื้นที่รวมทั้งเรื่องความเป็นธรรมเรื่องการเป็นช่วงเวลาที่มีการุกลงลนชูวิลเย์ต่อพูดูดีเราไปเป็นมาลีสป็สิ القاسم المصري والوقت في هذا اليوم فبرنامج هذه يعتبر كبت لبرنامج اجتماع وبين ذلك نحب ان نتعرف بهذا المشروع تم انشاء من دول. اود ان اقول ان هذه ثاني زياره لبعثه رسميه من منظمه التعاون الاسلامي الى جنوب تايلاند وسائل الزيارة إلى وثيقة هي بيان مشترك وقع بين هذا أن المشكلة في جنوب تايلاند هي ليست شعائرها الدينية وعادتها وثقافتها وأسلوبها في الحياة ولغتها اهم شيء في اللغه في حريه، فعندما لم يتح ذلك في الماضي حصلت الاضطرابات، لذلك نحن سعداء بان بدانا نرى الحكومه ومنظمه التعاون كما يقولون بالانجليزيه تو نرى توافق ان هذه المشكله لا تحل بالعنف هذه المشكله لابد ان تحل من خلال الحوار هذه المشكله لابد ان تحل على اساس البحث في جذور المشكله وليس في طوائرها او مظاهرها มีส่วนส่งเสรินในการสร้างนำสันติสุขกลับคืนสู่พื้นที่ในอดีตนั้นเหตุการณ์ที่ผ่านมาเมื่อสิบปีไทยถือว่าเป็นแหล่งหนึ่งที่มีเหตุการณ์รุนแรงเึิดขึ้นโดยตลอดจากนั้นมาโอซีให้ความสนใจที่จะได้เข้ามาศึกษาในวันนี้ก็ถือว่าเป็นลิมิตหมายที่ดีนะครับ ก็ทางข่าการใน5จังหวัดชายแดนภาคใต้ทั้งท่านผูวาราชการจังหวัดท่านสมาชิกสภาที่ปรึกษาท่านคณะกรรมการอิสลามทุกจังหวัดแล้วก็ทางกรมนตรนตำรวจโดยเฉพาะอย่างยิ่งเ,เรื่องที่เราเ,เตรียมการว่าอาจจะถูกออสอบถามคือเรื่องเรื่องความเป็นธรรมซึ่งก็ เท่าที่ได้มีการแลกเปลี่ยนกันก็นับว,ว่าข้อมูลต่างๆก็เป็นประโยชน์นะครแล้วก็ทางเราก็จะตอบคำถามซึ่งหลายคำถามทางคณะของ o อ c ก็บอกว่าท่านท่านเพิ่งมาทราบว่ามันมีความคืบหน้าในทางที่ดีขึ้นจำนวนมากนะครับซึ่งซงแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราคงคงจะดูหลังจากนี้ ็คณะก็จาจะมีความร่วมมือในเรื่องส่งเสริมในเรื่องการพัฒนาการศึกษาและในแม้แตในเรื่องเศรษฐกิจในในส่วนที่ถ้าทำยังไงจะให้ o งอซีเป็นหน่วยกลางที่จะเชื่อมต่อประเทศมุสลิมซึ่งเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลอยู่ยแล้วที่เราจะต้องอมีความเข้าใจที่ดีกับทางองอซในนโยบายรัฐบาลนะฮะและกับประเทศในมุสลิมั ซึ่งก็รายละเอียดทั้งหมดก็ส่วนใหญ่ก็ท่านก็ถ้าถ้าไม่นั่นก็ท่านก็จะชื่นชมในในยุทธศาสตร์และการมุ่งม,มั่นของรัฐบาลทุกรัฐบาลนะที่ผ่านมาไม่ใช่เพราะรัฐบาลนี้นจนมีความคึบหน้าเป็นลำดับแล้วก็ในส่วนของกระบวนการยุติธรรมท่านก็เพิ่งมาทราบว่าตัวเลขแม้แต่เรื่องคดีความมั่นคงก็อยู่ในชั้นพิจารณาคดีของศาลน้อย เดิมราอาบได้ล่าช้าก็จะมีข้อมูลแล้วก็ในชั้นของอายการอายการก็ได้ได้ชี้แจงรู้สึกท่านก็จะพอใจนะครับข้อกังวลขอวอซีที่สอบถามส่นใหญ่จเป็นเรื่องะอะไรในของศูนย์การบริหารภาคใต้นี้ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องการพัฒนาเรื่องการศึกษาและแล้วความเป็นธรรมก็เท่าที่ฟังก็ไม่ไม่น่าจะมีข้อกังวลจะมีข้อมูลที่ ที wollen, ่ที่ไม่ได <t> ้เราอาจจะว่างเว้นจากการชี <t> ้แจงไปนะครับแต่ว่าถ้าในมิติของความมั่นคงก็ในวันพรุ่งนี้ท่านคงไปถามทางกรรมนอซึ่งซึ่งจะคงจะต้องตอบคงจะมีข้อที่แจงที่ดีนะครับการการยายามีมีมีอะไรจะชี้แจงเป็นพิเศษหรือเปล่าไม่ไม่ได้มีถามแต่ว่าอยู่ในยุทธศาสตร์กนคือการ ส่วนใหญ่จะถามเรื่องการศึกษาแล้วก็โดยเฉพาะ,ะจะดีใจที่เราให้ความสำคัญในเรื่องพระหูวัฒนธรรมในเรื่องอเรื่องภาษาซึ่งซึ่ง,งม,มีอยู่ในข้อเดินที่เมื่อเมื่อท่านหมาคราวที่แล้วที่ได้ตกลงกันพอ,พอตัวเลขท่านก็มีความพอใจในความทุกหน้านะฮะแล้วเดิป็นงานวิจัยเราก็เพิ่มการวิใจัยให้เพิ่มขึ้นเพราะการจะนําไปใช้ แบบนั่นถ้าพื้นฐานทางองค์ความรู้ยังไม่ไม่ดีพอก็อาจจะอาจจะต้องมีการปรับปรุงแต่ว่าในส่วนของรัฐบาลก็ส่งเสริมเรื่องภาษาอยู่แล้วนะฮะกบท่านก็พอใจอ่ในส่วนของการเป็นธรรมมีการเสนอแนะอะไรมาอย่างไรบ้างไหมคะส่วนใหญ่ท่านจะถามคำถามแล้วก็ข้อมูลที่ท่านมีเดิมเนี่ยเพื่อนท่านอาทิตย์ดีได้ตอบ ก็ก็รู้สึกมีความชื่นชมนะฮะอาจจะถามท่านท่านที่ดีก็ได้นะเรื่องความเป็นธรรมเสร็จแล้ว